คลิปวันนี้เราเดินขึ้นมาจะมาเก็บจำปาดะนะคะเขาคอยเก็บให้เราอยู่แล้วพี่ไม่มีปัญยาที่จะหักวันจำปาดะเห็นไหมคะต้นเนี่ยใหญ่มากเลยถุงแดงๆเนี่ยคนเขาเอามาห่อไว้แต่ที่ว่าได้เนี่ยก็คือเราจะลองตัดดูลูกสักสามลูก maybe t อ r e e อะที่จำปาดะโอเคค่ะให้เขาตัดให้ อันนั้นมันมีสามลูกนะก็กะว่าจะดึงออกมาสักลูกหนึ่งก่อนถ้าอีกสองลูกมันโคงอีกสักประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ได้เนี่ยเนี่ยตัดมาแล้วหนึ่งลูก o oh, อ this is this is definitely readyYeah okay หนึ่งลูก Yeah y yeah. e oh, yeah we have to put it like a few days in order to get it forget the uh, the tree and become sweet then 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 One then then look i think we cannot wash it because if we wash it it's it, it going to it. be yeah i just uh, we've got to leave it like it. that oh yeah you it's it's it's, it? it's oozing sticky stuff yeah <sighs> So ถ้าอยู hmm. s <S uh ่อีกถ้ามันถ้าติดน้ำฉันจะใช้หนังสือพิมพ์แล้วก็ปิดมันฟังนั่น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 น And that, that's just for sure it's okay. Because I saw it like a, a, like a scratch. There, yeah. And I'm my neck piece. in Yeah, this, uh, is, this is just right. Okay. Also, as well. Just put it in here and then you take it down. With washing it here? Because wash it and then it. Uh, we should. I don't think it should. We should give them a bath because if you give them a bath and then it. Uh, it will not ripe. I don't I think, think it, it makes any difference. My sugar owl. it out, and โอ้โหได้กลิ่นหอมเลยอ่ะไอ can smell it already โอ้ยกลิ่นหอมเลยอ่ะโอ้ยอ้าวอ้าว very sticky that stuff mm. เค like ยมากเลย uh. ตายแล้วเขจะตัดชิงนเขาออกมาซะเป็นสามสิบสี่สิบลูกเลยเราจ put in here and then oh, we, got, we got the the other bowl โอเคนี่คนงานเขามาสับๆอย่างนี้เหรอให้ให้มันออกลูกลเราก็ไม่รู้เดเดเดคขายอ๊บ สงการส,ง,สงการสงการสงการโอเคไอทิงเดีปเอาเก็บอิดขายนอกเดี๋ยวเอามาเก็บเอาไว้ตรงนี้ปักเกตของเราสามลูกเลยนั่น ดูซีต้นมันเนี่ยห้อยๆอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะเก็บไม่ได้ค่ะเหมือนถุงไอ้นั่นเลยอ่ะเหมือนถุงเหมือนแบบเอออะไรอ่ะเออลูกกัดยืนได้ถ่ายรูปเลยค่ะโอเคไนฟ์ okay. nice. yeah, ยืนนี่ถ่ายรูปเลยค่ะอย่าฮะที่ถ่ายข้างบนเนี่ยมันกระถุง <30. S 1> เก็บไม่นั้นเลย มันกับเออะไรอ่ะอังเปาเลยอ่ะสมาซอยอังเปาสอยอังเปาโอ้เ, <Yeah. S 1> oh God. เออข้างบนไน้นยไนมาลูกเบลเลอร์เลยจริงๆแล้วมันก็น่าจะได้แล้วนะไปก่อนหรือวันจันทร์ให้คนให้คนมาดูโอเคค่ะคลิปนี้ก็เก็บจำปาดะนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้า